ผมบอกตัวเองเสมอว่า ทุกอย่างที่ผมเลือกให้ลูก ต้องดีที่สุด
ตั้งใจหน่อย
ผมหวังกับเขาไว้มาก
เล่นตัวใหญ่ ต่อไป
อนาคตผมเตรียมไว้ให้เขาหมดแล้ว
ช้า
ผมอาจจะเข้มงวดไปบ้าง
กว่านี้เร็วกว่านี้
แต่วันหนึ่งเขาจะเข้าใจ ว่าที่ผมทำไปทั้งหมด ก็เพื่อเขา
ตรงเนี้ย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  ผิดที่เดิมเป๊ะโน้ตตรงนี้เอาให้ผ่าน
แต่แล้วเขาก็ทำให้ผมผิดหวัง ผมคิดมาตลอดว่าสิ่งที่ผมเลือก คือสิ่งที่ดีที่สุด แต่มันใช่สิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า
ผมเหนื่อย
อย่าเล่นผิดแม้แต่ตัวโน้ตเดียว เอ็นน่ะ
หรือตลอดมา เขายอมทำทุกอย่างแค่เพื่อให้เรามีความสุข แล้วเราล่ะ เป็นพ่อที่ทำให้เขามีความสุขหรือยัง
มัณฑนาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่ออนาคตของลูก
แพ้เพราะว่าแพ้ ไหวไหม